สวัสดีค่ะ พลังจิตมีจริงค่ะ ที่อยู่ในตัวของเรา นะคะ วันนี้ก็ มีคำถามอีกแล้วนะคะ มีเพื่อนๆถามมานะคะคำถามนะคะ แต่อยู่ข้างนอกเนาะไปถึงเขาก็ถาม โอ้ว่าไงเพื่อนนะคะ อยากจะรู้จริงๆนะคะ ว่าพลังนั้นอ่ะมันมาจากไหน แล้วคุณมีได้ไงแล้วเพื่อนมีได้ไง แล้วก็บอกมีลองทำดูนะคะ มันมากับตัวของเราเองนะคะ คือเหมือนกับเขาให้สร้างให้มานะคะ ให้เรามานะคะเหมือนกฎจักรวาลนะคะ มอบให้เรามานะคะ เราก็เอามาทำนะคะทำแต่สิ่งดีๆนะคะ แต่คนที่มีนะคะเวลาคิดอะไรนะคะ มันจะสำเร็จนะคะ ขอให้คิดตลอดเวลานะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่คือคิดแป๊บเดียว โอ้ฉันคิดไม่เห็นมันได้เลยนะคะ เราต้องคิดตลอดเวลานะคะ คิดแต่สิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณคิดแต่สิ่งที่ ทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ เขาก็จะนำสิ่งนั้นมาให้เราตลอดเวลานะคะ สิ่งที่เราคิดนะคะ คุณต้องคิด ให้แน่วแน่ว่าโอ้ สิ่งที่ไหนมันทำให้เราคิดแล้วมัน ลบตลอดเวลาเราอย่าไปคิดนะคะ เอาบวกขึ้นมาเยอะๆนะคะ เราคิดอย่างเดียว โอ๊ยฉันต้องทำได้นะคะ ฉันต้องรวยนะคะ ฉันต้องมีนะคะ ฉันคิดว่าฉันอยากมีบ้านนะคะ คิดทุกวันนะคะ คุณคิดนะคะกฎจักรวาลแรงดึงดูดนี่มันนำสิ่งนี้มาให้จริงๆนะคะ แค่คิดนะคะ เหมือนในสมองของเราเราคิดตลอดเวลา คิด เสร็จแล้วนะคะ ความคิดของเราเนี่ยมันก็จะเต็มเหมือนกันนะคะ มันเต็มเหมือนกัน มัน ก็จะเริ่ม ปล่อยออกมานะคะ เหมือนพลังบางอย่างมันปล่อยออกมา มันถึงเวลาแล้วนะคะ มันก็ปล่อยออกมาเลยนะคะ คุณก็ได้สิ่งนั้นที่คุณคิด ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ มันได้ที่เราไม่ได้ไอ้นี่เลยนะคะ ฉันเป็นมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าพลังเนี้ยมันมาจากไหนนะคะ มันมาจากตัวเรานะคะ ตัวเราทุกคนมีนะคะ แต่ไม่เคยนำ ออกมานะคะนำออกมานะคะ ฉันที่นำออกมานะคะ คือนั่งสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คิดแต่สิ่งดีนะคะ แล้วก็วันหนึ่งตัวเองก็ป่วยเนาะ ปวดขาปวดแข้ง โอ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่า ไปฟังนะคะหลวงพ่อองค์หนึ่งนะคะเราฟังแล้วเราเข้าใจลองทำดูนะคะว่าเรามีไหมนะคะ ปรากฏว่าเรามีนะคะมีพลังนะคะพลังวิเศษที่อยู่ในตัวของเรานะคะแต่มันอาจจะ ฟังแล้วมันอาจจะ เพ้อเจ้ออีคนนี้เป็นยังไงโอ้โหพลังอะไรมากมายอะไรแบบนั้นนะคะแต่คุณรู้เถอะค่ะคุณมีทุกคนนะคะพลังที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะแต่บางคนก็บอกโอ๊ยงมงายนะคะอันนั้นแล้วแต่คนเชื่อนะคะแต่ฉันเชื่อว่า เวรกรรมหรือว่าทำอะไรเนี่ยมันมีจริงอยู่แล้วนะคะฉันก็เคยทำผิดมานะคะมันก็มีติดตัวมาอยู่แล้วทุกคนนะคะแต่แล้วเราก็ปรับตัวเองได้นะคะปรับตัวเองให้ดีขึ้นให้ความคิดของเราดีขึ้นนะคะคิดดีทำดีนะคะคิดดีทำดีนะคะ รักพ่อแม่มากๆฉันคิดแค่นั้นนะคะไม่ให้เขาทุกข์นะคะถึงเรา เป็นยังไงนะคะเราก็ไม่ให้พ่อแม่ทุกข์นะคะอาจจะมีมั่งทุกคนก็มีนะคะทุกคนมีนะคะแต่ สิ่งเดียวนะคะที่อยู่ในตัวของเราเราเกิดมาเขาให้มาเรามาแล้วนะคะเขาให้เรามาแล้วนะคะความที่เราคิด ที่อย่างเดียวที่เราคิดนะคะตรงนี้แหละค่ะสำคัญมากนะคะคุณต้องคิดแต่สิ่งดี ถ้าคุณคิดสิ่งไม่ดีมันก็เข้ามาสิ่งนั้นแหละค่ะนะคะทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะบางคนบอกจะรู้ได้ไงว่าตัวเรามีนะคะนี่ค่ะ ปิดพัดลมเนาะเราต้องปิดพัดลมนะเหมือนกับอ่ะ เอาอะไรผูกไว้หาอะไรผูกก่อนนะคะบางคนบอกว่า ฉันจะรู้ได้ไงนะคะว่ามีนะคะคุณมีนะคะคุณก็เอาเชือกมาผูกนะ เอาอะไรมาผูกให้มันนิ่ง อันนี้นะคะ อันนี้นิ่งไหม นะคะอันนี้ไม่ได้เปิดพัดลมนะ เราก็อธิษฐานเอาถ้าเรามีจิตก็ขอให้หมุนนะ หมุนแรงๆนะ นี่แหละค่ะนะคะ หมุนแรงๆอีกค่ะ นี่ค่ะจิตของเราเราจะสั่งได้นะคะทุกๆคนนะคะจิตของเราจะสั่งได้นะคะทุกๆคน หยุดค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราสั่งให้เขาหยุด เขาก็หยุดนะคะ เหมือนเราสั่งนะคะ เหมือนคุณคิดนะคะ ถ้าคุณคิดอะไรออกมาแบบนั้น มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ คุณคิดแต่สิ่งดี คุณคิดเรื่องงาน คุณคิดเรื่องเงินนะคะ ขอให้มันได้เงิน ปีนี้ก็ขอให้ฉันเจอแต่สิ่งดีนะคะ เงินทองไหลมาทำไม คุณคิดแต่สิ่งนี้นะคะ แล้วคุณจะได้มาสิ่งนั้นนะคะ ง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากสนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ใต้ล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ถ้าดีหรือไม่ดีนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ปีใหม่นี้ร่ำรวยนะคะ ทุกๆคน